ครับนี่ก็เป็นทีมงานไนท์แมนนะครับรับจ้าง
อยากจะ
ตัดกิ่งไม้และขนย้ายไปทิ้ง
เอาเหล็ก
ครับวันนี้ก็
ซ้อน
ลูกค้านะครับก็ให้มา ดูแลทำความสะอาดบ้านตกแต่งกิ่งไม้นะครับ
เฮ้ยมึงอย่าให้โดน อย่าให้โดนโป๊ะ
ตอนนี้ก็กำลังตัดต้นมะยม นะครับ
เอาละ
นี่นะครับก็ต้นไม้ครับ ก็งูเงี้ยวเขี้ยวขอก็จะได้ไม่มีจะได้ปลอดภัย นะครับนี่ก็ต้นไม้ก็เยอะครับเดี๋ยวนายแมนก็จะช่วยในการ ตัดแต่ง กิ่งไม้กัน ครับสำหรับการตัดแต่งหรือว่าการตัดต้นไม้นะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่ง pain point นะครับสำหรับ เขาเรียกว่าคนกรุงเทพเพราะว่าบางครั้งเนี่ยเราไม่รู้ว่าเราจะตัดต้นไม้แล้วจะไปทิ้งที่ไหนนะครับแต่ตอนนี้ทีมงานไนท์แมนเนี่ยเราก็ช่วยบริการนะครับเรามีรถขนส่ง นะครับเป็นรถกระบะ สามารถนำ กิ่งไม้ต้นไม้เนี่ย ไปทิ้งให้นะครับเรามีพื้นที่ที่ในการนำไปทิ้งให้กันนะครับ ครับสำหรับโครงการแบ่งปันสุขนะครับ เราริเริ่มสร้างงานให้กับคนนะครับเพื่อที่ว่าคนเนี่ยจะได้สร้างอาชีพ นะครับแล้วก็นำมาสร้างรายได้นะครับสร้างอนาคตของตัวเอง เพราะฉะนั้นใครที่ทำอาชีพอะไรนะครับมีความสามารถอะไรอย่างเช่นของการตัดแต่งกิ่งไม้ทำต้นไม้เนี่ยก็ถือว่า เป็นงานบริการนะครับที่เป็นที่ต้องการ ของคนกรุงเทพนะครับ เพื่อนๆคนไหนที่ว่างนะครับแล้วอยากจะเข้ามาสู่โครงการแบ่งปันสุขนะครับก็มาช่วยกัน นะครับเรายินดีต้อนรับ นะครับไม่ว่าจะเป็นงานบริการเนี่ยตัดแต่งกิ่งไม้หรือว่าถ้าเกิดท่านมี รถกระบะรถขนส่งก็มาช่วยกันนะครับ ก็เนี่ยครับเราก็เป็นการกระจายรายได้สู่คนจากคนที่ มีนะครับเราก็กระจายรายได้แบ่งปันให้กับคนที่ไม่มีแต่วันนี้เราก็ใช้แรงงานในการแลก นะครับมาร่วมกันสร้างสังคมชุมชนด้วยการให้แล้วก็แบ่งปัน ผมคิดว่านะครับถ้าเกิดพวกเรา สร้างงานสร้างอาชีพด้วยใจเป็นสุขนะครับก็ทำให้สังคมเนี่ยน่าอยู่
อะไร
นะครับเนี่ยก็เดี๋ยวเราตัดหลังนี้เสร็จนะครับก็ยังมีอีก หลังต่อไปด้วยเมื่อกี้เพื่อนบ้านก็เดินมาบอกครับบอกว่า น้องตัดต้นไม้เหรองั้นเดี๋ยวไปช่วยดูแลบ้านพี่ด้วยนะครับก็ต้องขอขอบคุณลูกค้า หลายๆท่านนะครับที่ให้ความเมตตา นะครับพวกเราก็จะดูแลพื้นที่นะครับบ้านของท่านอย่างดีทีเดียว วันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านครับนายแมนออกไปนอกรั้วแล้วครับขอบคุณครับ